ห้า เหตุการณ์สำคัญของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เกิดขึ้นในวันฮาโลวีนที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ หนึ่ง วันที่คนที่รักที่สุดต้องเสียชีวิตลง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เจมส์และลิลลี่พอตเตอร์เสียชีวิตลงด้วยเงื้อมมือของลอร์ดโวลเดอมอร์ ซึ่งในวันนี้เองค่ะที่ทำให้แฮร์รี่พอตเตอร์ต้องเข้าไปอาศัยที่บ้านของพวกเดอร์สลีย์แทน และเป็นวันที่ทั่วทั้งโลกเวทมนต์ต่างกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าลอร์ดโวลเดอมอร์ได้ถูกปราบลงค่ะ สอง วันที่คำว่าเพื่อนซี้ได้ถือกำเนิดขึ้น สิบ ปีต่อมาค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แฮร์รี่พอตเตอร์ รอนวิสลีย์ได้เข้าช่วยเหลือเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ในห้องน้ำหญิง จากโทรลในคุกใต้ดิน ที่ศาสตราจารย์ควีเรลตั้งใจปล่อยออกมาให้เกิดความโกลาหล สาม วันที่ห้องแห่งความลับถูกเปิดปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ภาพและตัวหนังสือสีแดงที่เขียนขึ้นว่าศัตรูของทายาทจงระวัง บนผนังสีงาช้างที่เขียนโดยจินนี่วิสลีย์ สี่ วันที่ฮอกวอตส์โดนนักโทษบุกซีเรียสแบล็กนักโทษแห่งอัสคาบันได้บุกเข้ามายังฮอกวอตส์ค่ะ ห้า ฮอกวอตส์เป็นเจ้าภาพในการจัดงานประลองเวทไตรภาคี แต่แล้วชื่อของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ถูกคัดออกมาทำให้